เป็นคนสวนกว่าในหมู่บ้านนี้แกจะสวดมนต์ทุกวันป้ากระดักรอเมื่อไรแกจะออกมาอยากอยากรู้ว่าเป็นใครเป็นยังไงก็ไม่รู้หนูได้ยินเสียงอาจารย์สวดใจหนูวิววิว
อยากรู้ว่าเป็นใคร อ่า
แกก็บอกว่ามีอาการก็ไม่กล้านะตอนนั้นป้าก็ยังไม่กล้าเพราะว่าเราน่ะกลัวเขา
อืมเรามีอาการ ค่ะ ค่ะ
กลัวเขาจะรังเกียจเราแล้วแกก็เลยบอกให้ป้าน่ะเอามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหน่อยนะ
อา
นั่นแห่ละแกก็เลยให้อันนี้ป้ามา
ค่ะเป็นไม้โกด
ป้าก็ใส่ของป้าตลอดแกบอกใส่ใส่อาบน้ำได้แต่ป้าไม่ใส่กลัวกลัวมันเปียกพอทำตามแกไปแล้วก็แกก็สอนเราให้รู้จักทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันหยุดเราก็ไปทำบุญพาลูกพาครอบครัวเราไปแกก็สอนเราให้เข้าธรรมะเวลาบางทีท่านเราก็อยากทำบุญกับท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านก็ไม่บอกเรา
ที่เราอยากทำบุญกับอาจารย์นี่อยากทำบุญยังไง
อยากเจอตลอดไป อยากเจอแบบเขาช่วยเราเขาไม่เอาตังค์อ่ะเข้าใจไหมเขาเออเขาช่วยเราแล้วเขาไม่หวังตอบแทนแล้วแกเป็นผู้ให้ไม่อยากพูดว่ะ
เออค่ะ ค่ะช่วยเราอะไรอย่างนี้ เออ โอ้ย หลังจากที่อาจารย์สัมผัสมือป้าคำเสร็จแล้วอ่ะอาจารย์ว่างยังไงบ้างพูดว่าอะไร
ค่ะ อ้วกเลย
อ้วกเลยใช่ไหม
อ้วก อ้วกเลยแล้วก็อยู่กับผีเลย
อ่า
เส้นหนึ่งเอาไปคล้องให้แล้วก็
มาเนี่ย ไอ้
ค่ะ
น้ำมนต์กิน
กระตุกเนี่ย
น้ำมนต์ให้กินเป็นอาหารตอนที่อยู่โรงพยาบาล
จ้าห้องไอซียูนะ
ใช่อยู่ห้องไอซียูหนึ่งเดือนน่ะหมอบอกว่า
คุยก็ไม่ได้
โทรมาว่า เราเอาอะไรมาให้ลูกกินตับก็เตรียมไว้แล้วนะ
อืม
ดองมาแล้วจะเปลี่ยนตับให้พอกินพอลูกแม่มาหาลูกอ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมพูดได้ ตับก็ไม่ได้เปลี่ยน
อืม ไม่ต้องเปลี่ยนตับแล้ว
ใช
ไม่เปลี่ยนแล้ว
แล้วก็กลับ่มาพูด
ป้าคำคิดอย่างนี้เฮ้ยไม่ตายแล้วเกิดใหม่เลยเนี่ยแม่กับลูกอ่ะ
ค่ะ
เออตายแล้วเกิดใหม่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการบันทึกสายมูวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์กู้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะวันนี้แค่จะมาหาอาจารย์กู้เฉยๆแต่ดันไปเจอคนสวนค่ะแล้วคนสวนคนนี้เขาก็มาบอกกับฝนว่าเขาอ่ะเคยมีปัญหา คือแบบมีปัญหาจนขั้นเป็นซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตายไปแล้วด้วยนะ แต่พอมาเจอกับอาจารย์กู้เขาชีวิตดีขึ้นเยอะมากๆอาจารย์กู้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ หัวหน้าเขาเนี่ยเขาเคยรู้จักผม ผมเคยช่วยหัวหน้าเขาอยู่
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้สนิทมาก จนเขาไปถามรปภอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาดักรอผม เขาบอกว่า อาจารย์ลูกน้องหนูเนี่ย ไม่ค่อยสบายพวกผมพามา เขาพามาผมอ้วกเลย ผมท่านสัมผัสปุ๊บผมก็รู้แล้ว โอ้โห คุณโดนผีเยอะมาก คุณไปถ่ายรูปที่ผมดูซิที่บ้านเขาถ่ายส่งมา แล้วผมสัมผัสว่าโอ้โหผีทั้งนั้นเลย แล้วเขาก็เลยเล่าไปแล้วเขาร้องไห้ไปว่า แฟนเขาก็ตายไปแล้วแล้วลูกเขาคนที่สองเนี่ย ก็ตายคอเขียวเลย ผมบอกมันจะไม่ตายได้ยังไงอะผีมันทั้งนั้นมันเล่นงานพวกคุณ แล้วลูกคนอีกคนโตก็อยู่โรงพยาบาล อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ตัวเขาก็แย่ แล้วจนหัวหน้าเขาเนี่ยเขาก็เล่าผมฟังว่าโอ้โหน่าสงสารเขาอย่างนี้ ผมบอกเดี๋ยวผมช่วย ผมก็ให้น้ำมนต์ไปให้เชือก ให้ไม้โบสถ์ไป แล้วก็ให้ลูกเขาแล้วผมก็บอกว่าคุณไปใส่นะตามที่ผมบอกนะแล้วเอาน้ำมนต์เนี่ยให้ลูกคุณกินหรือเช็ดตัวก็ได้ใครก็ไปกินก็ไปกินสักพักหนึ่งไม่นานอ่ะหรือวันหนึ่งหรือไงอ่ะลูกเขาพูดได้ละจากลูกเขาอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อ่ะ
อืม
คือหมอบอกต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วนะ แล้วหมอก็โทรมาหาเขาว่าลูกไม่ต้องเปลี่ยนแล้วดีขึ้น เขาก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นี่คือประสบการณ์ที่เขาเล่าผมฟังผมเรียกร้องตังค์เขาไหมไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องเลยเพราะผมเห็นแล้วเนี่ย เขาลำบากมาก ใช่ไหมผมรู้เลยจิตมันบอกว่าเขาลำบากมากผมจะพยายามช่วยเขาตลอด ผมมีกับข้าวอะไรหรือมีอะไรที่ผมนั่นมาผมไม่ทำบุญมาแล้วผมก็จะเอาให้เขาถึงเวลาทีเนี่ยผมผมจะบอกพระครู หรือที่วัดเนี่ยมีข้าวสารมีปลากระป๋องหรือมาม่าหรือพวกของกินของอะไรแล้วแต่นี่ของใช้เนี่ย นะที่มันเยอะเพราะพวกนี้มันจะเสียผมก็จะเก็บมาขอพระครูครับพระครูครับผมขอไปให้คนในสวนในหมู่บ้านหรือพวกรปภผมก็ให้เขาเข้าแถวมารับแล้วก็ขอให้อวยพรให้พระครูให้หลวงพ่อนะว่าเนี่ยสิ่งที่นั่นผมเป็นแค่สะพานบุญเอามาให้เท่านั้นเองมันเป็นกุศลนะครับทุกท่านนะเป็นบุญอย่างหนึ่งที่เราต่อยอดให้เขาเขาเจอผมเนี่ยเวลาผมเดินไปไปจะไปวิ่งไปเช้าๆผมจะเดินออกกำลังเขาเห็นผมปุ๊บเนี่ยเขาจะนั่งคุกเข่าแล้วเขายกมือไหว้พระอาจารย์พระอาจารย์ผมบอกผมไม่ใช่เป็นพระ
อาจารย์
ผมเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์เฉยๆไม่ต้องไม่ต้องคุกเข่าแค่ยกมือไหว้ก็พอแล้วเขาอยู่เพชรบูรณ์เขาไปเนี่ยเขาสาวเอามะขามมามาให้ผมนะมาฝากผมมามาผมไม่อยู่เขามาแฝงเอาไว้ผมไอ้ไข่เจอเขาบอกเขามาฝากผมบอกโอ้โหไม่ต้องนะ
อืม อืม
หลังไม่ต้องมาฝากผมเขาบอกอยากจะฝากให้อาจารย์ ลองกินดูของมะขามที่บ้านเขาแต่มาโอเคได้ได้คือผมเข้าใจฮะเหมือนตัวเราอะ เราเคยลำบากมาเราเคยที่ไม่มีโอกาสที่อย่างนี้เขาลำบากเราช่วยได้เราช่วยเขาไปเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเล่าเลยครับว่าเป็นยังไงที่มาเจอเนี่ยโดยบังเอิญ
โอเคค่ะเราไปฟังจากปากพี่คำและพี่จิ๋มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราอยู่กับป้าจิ๋มและป้าคำค่ะ
อืม ค่ะอืม
สอบถามหน่อยค่ะ
อืม
ป้าจิ๋มรู้จักอาจารย์กู้ได้ยังไง
เป็นคนสวนกว่าในหมู่บ้านนี้พระอาจารย์
อืม
แกจะสวดมนต์ทุกวันทุกเช้าเลยป้ากวาดเจ็ดโมงป้าจะได้ยินเสียงทุกวันป้าก็ดักรอเมื่อไรแกจะออกมาอยากอยากรู้ว่าเป็นใครสวดมนต์เสร็จแกจะออกไปออกกำลังกายที่สนามป้าก็กวาดอยู่ตรงนั้นป้าก็ถามท่านเลยว่าพระอาจารย์หนูเป็นไรเปล่าอาจารย์เนี่ยหนูเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รู้หนูได้ยินเสียงอาจารย์สวดใจหนูวิววิว
ค่ะ อยากรู้ว่าเป็นใคร อ่า อืมเรามีอาการอ๋อ
แกก็บอกว่ามีอาการแกก็เลยบอกว่างั้นขอยื่นมายื่นมือมาขอขอจับมือหน่อยนะแกว่างั้นพอยื่นแกก็นั่นเลยโอ้วกวกมาแกก็เลยบอกว่าตอนเที่ยงมาหาผมนะที่บ้านแกก็มาสวดมาทำอะไรให้ให้น้ำมนต์ไปกินเอาน้ำมนต์ไปอาบ
อืม ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าเป็นอะไรอะคะ
ไปโดนของเข้ามา ไปไปไปต่างจังหวัดมาป้าน่ะไปมาแล้วก็มันก็เป็นมันจะปวดเมื่อยปวดปวดจนแบบเราจะเดินไม่ได้อ่ะ
อืม คือไปโดนอะไรหรือว่า
เราก็ไม่รู้ว่าโดนอะไร
อ๋ออยู่ดีก็ลมเพลลมพัดมาอย่างนี้เหรอ
ดูดูดีๆมันก็เป็นก่อนไปไม่เป็นพอกลับมาแล้วเป็นแต่เราก็ไม่มีที่พึ่งเราก็ไม่รู้เราทำงานอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะไปทางไหนแต่ได้ยินเสียงแกสวดมานานแล้วสวดทุกวันถามพวกรปภแกก็บอกออกไปแล้วออกไปแล้ว
อ๋อ อืม อ่า อ่า
ก็ไม่กล้านะตอนนั้นป้าก็ยังไม่กล้าเพราะว่า
ค่ะ
เราน่ะกลัวเขา
ค่ะอ
กลัวเขาจะรังเกียจืเรา
ม อื
แต่นี้พอปีใหม่แกก็แจกข้าวเอาข้าวมาแจก
ม อื ม
แกก็บอกหัวหน้ารปภว่าให้ไปบอกคนสวนมามารับข้าวก็รับข้าวสารบ้างแฟบบ้างนมกินแล้วแต่ที่แกจะให้
อืม
มันก็ได้มาได้ทุกคนคนคนสวนแปดคนแล้วก็รปภต่างหาก
อืม ค่ะ
นั่นแหละป้าก็เลย
มีโอกาสได้เจออืม
พอได้เจอก็เลยคุยกับแก
อืม
แล้วแกก็เลยบอกให้ป้าน่ะเอามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหน่อยนะ
อา
นั่นแห่ละแกก็เลยให้อันนี้ป้ามาป้าก็ใส่ของป้าตลอดแกบอกใส่ใส่อาบน้ำได้แต่ป้าไม่ใส่กลัวกลัวมันเปียกอาบน้ำเสร็จป้าก็ใส่ของป้าป้าไม่เคยถอดนอนป้าก็ใส่
เป็นวัตถุ แล้วหลังจากนั้นก็คือดีขึ้นใช่ไหมคะ
อืม ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากเลยดีพอทำตามแกไปแล้วก็แกก็สอนเราให้รู้จักทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันหยุดเราก็ไปทำบุญ
อืม ค่ะ
พาลูกพาครอบครัวเราไป
อืม
แกก็สอนเราให้เข้าธรรมะ
อื
ไปเงี้ยสอนเราตลอดเออมีมีเวลาบางทีท่านเราก็อยากทำบุญกับท่าน
ม ค่ะ
ท่านก็ไม่บอกเรา เราก็ถามทีไรก็ ต้องบอก นิติฝากนิติไว้แล้วก็ทำ
อืมที่ที่เราอยากทำบุญกับอาจารย์นี่อยากทำบุญยังไง
อยากเจอตลอดไป อยากเจอแบบเขาช่วยเราเขาไม่เอาตังค์อ่ะเข้าใจไหม
เออค่ะค่ะค่ะ
เขาไม่เอาตังค์เราจักบาทเลยเราก็เลยแบบ
อืม
อยากทำบุญกับท่านมึงแบบ
อืม
คิดแล้วว่าท่านจะต้อง มีกฐินมีข้าวป่าอะไรเงี้ยมันไม่เยอะหรอกแต่ก็เราก็อยากทำอ่ะ
อ่า อืม อ่าอ่า
เอานั่นแหละแกก็แกก็ไม่บอกเรา
เหมือนเราก็อยากมีส่วนร่วมในการทำบุญกับอาจารย์เออ
อยากเจอทุกชาติเลยแหละถ้าตายไปก็อยากเจอเพราะว่าแกแก
อืมเพราะเรารู้สึกดีเนาะที่เขาแบบมาช่วยเราอะไรอย่างนี้
เขาเออเขาช่วยเราแล้วเขาไม่หวังตอบแทนแล้วแกเป็นผู้ให้
เออ อื
แกได้อะไรมาแกก็จะให้คนสวนให้คนที่แบบ
ม
พูดไม่ถูกอ่ะ
อ
พูดืไม่ถูกเหมือนแบบยังไงล่ะคนไม่มีอ่ะ
ม ค่ะค่ะ
เข้าใจไหมคนไม่มีจะกินอย่างเงี้ยพอเขาได้แกให้มาแล้วแบบเด็กเนาะประคำมันดีใจอ่ะเราเห็นเด็กแล้วดีใจแบบเด็ก
อืมเข้าใจ
มันได้ข้าวมาได้อะไรจากอาจารย์ไปอย่างเงี้ยมันดีใจกัน
อืม
บางทีแกเราตัดหญ้าอยู่แกจอดรถเก๋งเรียก
อืม
มีกับข้าวแบบเด็กมันไม่ได้เคยได้กินอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมันก็ดีใจอ่ะคือเขากินยังไงอ่ะ
ค่ะ
เขาก็แบ่งให้เรากินอย่างนั้นอ่ะมันหายากนะไม่ใช่ว่าของนั่นนะท่านให้คือแบ่งอ่ะนิติแม่บ้านมาทำงานที่นี่
อืม อืม
เสื้อผ้าตัวไหนแกไม่ใส่เงี้ย ไม่อยากพูดว่ะ
โอ้ย
อย่างเมานะ แบบไม่คงไม่แขวนที่แกให้ไปแบบเด็กมันดีใจอ่ะเข้าใจไหมคนเขาไม่มีอ่ะ
อืม ค่ะ ก็เลยทำให้ป้าติ๋มอะรู้สึกแบบอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเคารพในตัวอาจารย์กู้มากเลยใช่ไหมคะอืม
อืม จ้ะเคารพเคารพท่านเพราะว่าท่านเป็นผู้ให้เรา
ค่ะ
เราไม่เคยได้โอกาสแบบนี้
แล้วตอนที่อ่าอาจารย์กู้ทำให้เราอะเขาได้แบบ
อืม อืม
ให้เราต้องให้ค่าอะไรอะเขาไหม
ไม่มีมีแต่เขาให้เรา
อ๋อตอนนั้นเขาไม่ได้ให้
ไม่ป้าไม่ได้จ่ายตังค์มีแต่อาจารย์ให้อย่างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
จ่ายเงินอ๋อ ค่ะ
แม่บ้านนิติมาทำให้แก
อืม
ทำบ้านแกก็ให้เสื้อไปให้สบู่ไปให้ไม้แขวนไปเด็กเราก็ให้เด็กเด็กก็มาเลือกเอาแบบเขาดีใจว่าเขาได้ได้ของแกมีแต่ให้อย่างเดียวแกไม่เคยเอา
แล้วพี่จิ๋มอะ
อืม
รู้จักกับพี่คำได้ยังไง
ป้าคำมา มาสมัครงานมาทำป้ารับแกเลยเห็นแกแล้วสงสารรับแกมาแบบซื่อๆเราให้อยู่โซนนี้เราให้อยู่โซนบ้านบ้านอาจารย์เลยแกก็ถามแม่มีใครมีแม่เคยได้ยินเสียงสวดมนต์ไหมแม่หนูได้ยินเสียงสวดหนูเป็นไรก็ไม่รู้หนูแบบมันมันรู้สึกว่ามันร้อนตัวแกอะถ้าได้ยินเสียงสวดแล้วก็ให้ยกมือสาธุสาธุสาธุสามครั้ง
อืม อืม
แกก็บอกพอแกทำตามป้าพูดแล้วแกจะโล่งถ้าอย่างนั้นต้องมีตัวแล้วแหละ
อ
เราคิดในใจนะถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดักรอพระอาจารย์อยู่ที่ฟิตเนส
ืม อ่ะอาจารย์ <laughs> ไม่ใช่พระอาจารย์อาจารย์
เออ ที่ที่ เอออาจารย์ที่ฟิตเนสพอไปเจอ จับดู
อาจารย์จับปุ๊บ รู้เลย
รู้เลยอ้วก
เขาจับมือปึ๊บอาจารย์อ้วก
อืมอาจารย์อ้วกอ้วกอ้วกอืม
อืม ส่วนในของป้าคำนี่เป็นยังไงอะคะได้ข่าวว่าหนักเลยใช่ไหม
หนัก
ผัวเป็นมะเร็ง
หัวเป็นมะเร็งอันนี้เป็นมะเร็ง
เอ้านี่ก็เป็น
นี่ก็เป็นต่อมน้ำเหลืองเป็น
ต่อมน้ำเหลืองใช่
ค่ะ
คู่กัน
แล้วก็หัวก็เสียไปต้นปีปลายปีลูกทำไมเสีย ยายไม่มีอะไรอีกแล้วนะไม่มี
อืม
สาร
จริง
ก็เหลือลูกคนเดียวแล้วแล้วดัน
ๆเหลือคนเดียว
เออ
เสียไปอีก
อืม
อืม
ตอน
ไม่มันมีสอง
เสียคนมีสองคนอีกคนที่ว่า
มีสอง
ใช่
จะเปลี่ยนตับเนี่ยยังอยู่
คนที่เปลี่ยนตับนี่
อ๋อ
ที่ว่ามาเจออาจารย์ก่อนเนี่ย
เป็นคนโตใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็เหล็กมันดามขาอยู่เดี๋ยวนี้เหล็กก็ดามอยู่
มาเป็นอืม
พอตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกแบบไม่สบายใจรู้สึกแย่มากใน
ไม่ มันไม่ค่อยรู้สึกอ่ะนานๆทั้งสวดอ่ะ
โอ้ย เหมือนจะแก้ผ้าจะหลุดแล้วไงคือจำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่
สติไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
คิด
ใช่ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ว่า คิดว่าไปฆ่าตัวตายมันก็ไม่ตาย
อืม อืมจะไปฆ่าตัวตายป้าก็เลยว่าแก
ป้าเคยไปฆ่าตัวตาย แต่ไม่ตายเฮ้ยแม่แม่อยู่ไม่ได้แล้วแม่อยู่คนเดียวผมจะเอาไปอยู่กรุงเทพมาอยู่นี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่หนึ่งปีเต็มเต็มอยู่ห้องนะ
อืม
ค่ะ
ซักผ้าให้ลูกทำกับข้าวให้ลูก เออไปถามคนกวาดเก็บขยะที่ไหนเขารับสมัครงานมั่งก็ไปเห็นกุกโพใหญ่ๆร้อยยี่สิบเจ็ดหนูก็ไปไหว้ขอให้หนูได้งานนะจะช่วยลูกถ้าอยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วเป็นโรคด้วย ขอให้เขารับนะมากับแม่ก็รับพอดี
แล้วหลังจากนั้นก็มาเจออาจารย์ใช่ไหม
ใช่แม่นี่แหละแนะนำ
นั่นแหละก็มากวาดโซนโซนโซนที่บ้านอาจารย์อยู่
อืม ค่ะ
คือว่าในความคิดเราอ่ะมันเขาอาจจะแบบ
อืม
ให้เหมือนเราเราเราผ่านมาแล้วเราอยากให้ให้เจอดีๆไง
อืม
ค่ะ
เราคิดงี้ว่าถ้าบุญเขามีจริงมันจะต้องเจอเราคิดนะ
ค่ะ
ใช่
ทีนี้แกก็บอกว่าแม่หนูเจอหนูได้ยิน
อืม
เสียงคนสวดมนต์บอกอ๋อบ้านบ้านอาจารย์
อืม
อืม
ถ้าเกิดเจอแล้วให้ทำแบบยกมือขึ้นสาธุสาธุกวาดไม้กวาดเลยนะเออ
อืมแม่บอกอย่างนั้น ถ้ายกมือนี่หนูจะรู้สึก
เออ นั่นแหละอืม
โล่งวะรู้สึกตัว
เพราะแกสวดทุกวัน
เออก็พอแบบ
อืม
ไหว้ปุ๊บสวดปุ๊บก็โล่งเลย
ใช่รู้สึกตัวใช่
รู้สึกดีขึ้น
ความที่เราเราอยากให้แกหายเราแนะนำแกบอกแกกลัวพระอาจารย์กลัวอาจารย์เอาตังค์
อืม
อืมอืม
ก็โทรไปบอกพี่น้อง
ไม่มีนี่ ไม่มีเงินนี่
แต่นี่เออไม่มีเงิน ไปบอกพี่น้องพี่น้องก็ไม่ให้มาพี่น้องแบบไปมาหมดแล้วไงเข้าใจไหม
อ่าเดี๋ยวก็
ไปหมดละ
เขาหลอกไปหมดแล้วเออโดนหลอก
โดนหลอกอีก อืม
ไป
หลอกหมด
ใช่
ลพบุรีไปไหนไปหมด
ที่ไหนที่ไหนเขาหลอกหมดคืออยากหาย
อืม
อืม
แล้วอยากหายแต่ตังค์อ่ะโดนเขาหลอกหมดแล้วไปที่พวกโน้นก็พาไปโดนหลอก
ไม่เหลือ
เราเคยมาไปหลายที่ไปรักษาหลาย
เงิน
ไปรักษาหลายที่
ที่แล้ว
เงินเจ็ดแปดแสนหมดเลยไม่เหลือสักบาท
แล้วอืม ตอนนี้ ตอนนี้พอมาที่นี่บอกไม่ละไม่เสียตังค์แต่พี่น้องเขาไม่เชื่อ
ไม่เหลือสักบาท
ตอนนี้บอกว่าพระคำเชื่อหนูครั้งหนึ่งไปไปจริงๆมาจริงๆก็ไม่เสียแต่นี้พอเจอตัวเองไม่เสียแกก็เลยโทรไปบอกเขาบอกมีด้วยเหรอที่ไม่เอาตังค์
นี่ แม่นี่แหละ อืม เออ
อืม
เออเขาก็ว่าค่ะ
หลังจากที่อาจารย์สัมผัสมือป้าคำเสร็จแล้วอ่ะอาจารย์ว่างยังไงบ้างพูดว่าอะไร
อ้วกเลยอ้วก
อ้วกเลยใช่ไหม
อ้วกเลยแล้วก็
ที่บ้านเลยนะยันบ้านเลยนะ
อยู่กับผีดิ
อยู่กับผี
ใช
อยู่กับผีอืม
่ อยู่กับผีเลย
อ่า
บอกให้ส่งรูปที่บ้านมา
อืม
น้องชายก็ส่งรูปที่บ้านถ่ายที่บ้านมาที่รูปศาล
ค่ะ เออเป็นสารภูมิ
ก็บอกให้ไปไปม้างทิ้งเลย
อืม
เพราะว่า
หมานี่คือคือคือลื้อ
ผีอยู่ รื้อทิ้ง
ลื้ออ๋อแปลว่า
เออพูด
เลย
ลื้ออ่า
เออลื้อลื้อม้าของใครอ่ะอืม
เออ เพราะว่าไม่ใช่คนอยู่ผีอยู่
ศาลพระภูมินั้นผีอยู่
ใช่แต่บายสีอะไรนี่เราหนูซื้อพันหกพันเจ็ดเลยนะไปใส่อุ่งน้ำอะไรครบ้หมดแต่เราไม่รู้เนาะ
อืม โอ
อันนั้นตั้งมากี่ปีแล้วคะ
โอ้ เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีคือเราไหว้ผีมาเจ็ดแปดปีแล้ว
แต่ ใช่ผีมาอยู่ด้วยแต่ชุดนั้นถ้าเขาให้ใส่ชุดเขียวๆแบบใบไม้เนี่ย
อืม
อื
ชุดนี้ก็ต้องตัด
ม
ตัดห้าร้อย
บอกแล้วก็หลอกไง
จัดให้ในศาล
ชุดหนึ่ง
ตัดให้พระเจ้าใส่อ่ะ
หรือว่า
ใส่เรานี่แหละใส่อ่ะ
อ่ะ เอา
อืม
ว่าคำนี่แหละใส่อ่ะเขาตัดให้ใส่ให้ตัดใส่
เหรอ
อืม
ให้ใส่สีเขียวๆแต่มันก็มันแบบไหนแล้วมันมืดตึ๊บมันไม่ค่อยนั่นอ่ะมัน
แกก็อยากหายอะเนาะเขาหลอก
แบบไหนนะ อยากหาย
เออ
อะอยากหายอยากหาย
เงินตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
อืม
เขาว่าหายไปตรงนี้หายตรงนั้นหายเขาก็เอาแต่ตังเราไม่เจอจะหา
อืม อืม
อืม
มาเจออาจารย์นี่แหละ
อันนี้แกก็กลัวมาเจออาจารย์เนี่ยที่
อ๋อ
ใช
ไม่เอาแกเนี่ยไม่เอาสักบาทเลยนะ
่ ไม่เอาไม่ไม่เอาสักบาทเลย
ก็เลยอาจารย์ก็บอกว่าผี
เออ อืม
ให้ไป
อยู่ในนั้น
อืม
ใช่
เสร็จปุ๊บอาจารย์บอกให้แก้ยังไงคะ
ไปดูที
ไปรื้ รถยนต์น่ะเต็มรถสวดเลยเอาไปไหว้วัดถ้าอย่างนั้นป้าคำก็ตาย
เออ
เออ
ไปเรือปลุกให้เขาแล้วตายให้บ้านเขาก็บอกว่าตายแน่
ไม่ได้เชื่อ
อาจารย์ให้นี่มาแล้วก็น้ำมนต์วานเมื่อก่อนเขาก็โทรมายังอยู่ไหมก็บอกว่ายัง
เขาโทรมาถามว่าเพราะว่าคนแถวบ้านน่ะ
แล้วเขาว่าอาจารย์
หมอที่บ้านน่ะบอกประคำถ้าประคำรื้อศาลน่ะ
อ๋อ
ตายอย่าง
จะตาย
อ๋
เดียว
แต่ประคำน่ะเชื่อเชื่อ
อ
อืม
อาจารย์
อืม
ไปลื้อเอาไปไว้วัด
ประคำไม่สนตายก็ตายรื้อ
ตายก็ตายเพราะ
อืม
แล้วเมื่อวานเขาก็โทรมาถามเมื่อวานเด็ดๆเลยนะ
มันไม่มีอะไรละ อืม อืม
ค่ะ
คนที่บ้านที่หมออะว่าประคำอะยังอยู่ไหมประคำบอกอยู่ก็ทำงานทุกวัน
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมบอกว่ายัง
แต่ผิดกัน
อืม
ตอนที่ศาลนี้ยังอยู่คนในบ้านเราตายไปเรื่อย
ใช่ลูกชายอ่ะมันติดตาอยู่ตรงนี้มันเขียวหมดเลยเนี่ย
สองคน
ๆอืม
นอนหลับ
คือมีลูกสองคนใช่ไหมคะ
ใช่คนล่าเลยตายอายุสามสิบ
คนคนเล็ก
โอ้ คนเล็ก
โตที่ยังอยู่คนนี้คนโต
คนที่ว่า
อายุสามแปด
เปลี่ยนตับเนี่ยคนโตไม่ได้เปลี่ยน
ใช่
คนโตคนโตยังอยู่
ยังอยู่ทำงานอิตาเลียนเนี่ยอืม
ใช่ทำงานอยู่อิตาเลียนอ่ะ เออ
อืม
แต่ก่อนหนูว่าไม่ยังละ ไม่เหลืออะไรแล้วหัวก็ตายคนเล็กก็ตายคนนี้จะยังเหลือเพราะว่าพูดไม่ได้
อืม
อืม
อยู่ห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งเดือน เราจะไปหาก็ไปไม่ได้เราไม่รู้จักรถจะไปยังไง
ค่ะ
อืม
จะไปยังไงจะทำยังไง
อืม
ไม่รู้จัก
อืม
ไปไม่ถูกไปไหนก็ไปไม่ถูก
ทางไป เออ
อืม
เราก็เลยว่า
ก็เลย แม่นี่แหละแนะนำ
ดีว่ามาเจอกันแล้วก็
อ่า
ค่ะ
แนะนำ
เอาน้ำมนต์ไปจากที่นี่แหละ
อืม อืม
น้ำมนต์ขวดหนึ่งกับอันนี้
ค่ะ
ไปฝากพยาบาลช่วยหน่อย
ค่ะ
เน้นให้ถึงลูกนะเขาก็ให้ถึง
อืมคือไปฝากยังไงคะ
เอาน้ำมนต์
เอาน้ำมนต์มาให้กิน
ฝากพยาบาล อืม
ไป
เอาน้ำมนต์ให้กินให้ให้ให้ลูกที่อยู่ห้องไอซียูนะกิน
อ่า
อ่า
เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนตับ
ก็
แล้ว
เออ
คือ
ก็เสียงไม่มี
ไม่มีเสียง
น้ำมนต์อันนั้นคือทำพิธีมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่
ถ้า
ค่ะ
ขวดแล้วเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ให้ไปแล้วอาจารย์
อาจารย์ให้
อ
ให้ไป
ไปหนึ่งขวดกับอัน่นี้
า
อืม
อ่า
เส้นหนึ่งเอาไปคล้องให้แล้วก็
แล้วเนี่ย ไอ้
ค่ะ
น้ำมนต์กิน
กระตุดเนี่ย
น้ำมนต์ให้กินเป็นอาหารตอนที่อยู่โรงพยาบาล
จ้าห้องไอ
ใช่อยู่ห้องไอซียูหนึ่ง
อืม
ซียู
เดือน
โอ
นะ
น่ะ
้ไอซียู
เขาไม่ให้เยี่ยม
เสียงไม่มี
อืม
อืม
หมอบอกว่า
คุยก็ไม่ได้
โทรมาว่า เราเอาอะไรมาให้ลูกกินตับก็เตรียมไว้แล้วนะ
อืม
อืม
ดองมาแล้วจะเปลี่ยนตับให้พอกินพอลูกแม่มาหาลูกอ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมพูดได้ ตับ
ทำไมไม่
อืม
ก็ไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนตับแล้วแล้วก็
ไม่เปลี่ยน
ใช่
กลับมาเขาตกใจไหมหมอก็แบบ
แล้ว
เออ
เออเราได้ถามหมอไหมว่าเขาได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมลูกถึงหายหรือนู่นนี่
หมอ
หมอ
นั่นเรา
นะเขาไม่
ถาม
สงสัยไหม
ตกใจเขาตกใจเรา
ใช่ เออ
หมอ
ว่าเรา
เขาตกใจ
ว่า
เอาอะไรลูก
เลย
เอาอันนี้ไปให้ลูก
กิน อืม
เออ
กับน้ำมนต์น่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
ตับไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะป้าไม่ได้ร้องไห้แล้วนะไม่ได้ร้องไห้เลาะแล้วนะป้าหนูก็ยกมือเอายกทำไมมือ เพราะว่าอาจารย์ช่วยไง ไม้โบสถ์ไอเนี้ยไม้เนี่ยกับน้ำมนต์
อืม
หมอก็เงึดเลย
หมอตกใจเลยใช่ไหมเอ๊ะเราทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ
ใช่ เออทำไมถึงดีขึ้นดีขึ้นตับไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะป้าวันนั้นโอ้ดีใจอ่ะ
เออ
ดีมากเลย
แล้วเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากนั้นเราแบบ เฮ้ยมันจริงเหรอเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆเหรออะไร
ป้าคำคิดอย่างนี้เฮ้ยไม่ตายแล้วเกิดใหม่เลยเนี่ยแม่กับลูกอ่ะ
อืม ค่ะ
เออตายแล้วเกิดใหม่นะเนี่ยเกิดใหม่จ้ริง
โอ
จริง
มันรู้สึกดีขึ้นเลยเนาะแบบชีวิตเราอะ
ๆรู้สึก ดีขึ้น
จริงๆ
แล้วตอนนี้ลูกชายเป็นยังไงบ้างคะปกติดีแล้วเนาะ
ปกติไปทำงานอยู่
ทำงานอิตาเลียนเนี่ยเจาะ
อยู่ซอยอะไรนะ ตึกหยก
ทำตรงประตูน้ำตึกตึก
หยกอะไร ตรงประตู
โอ
หยกอ่ะสูงสูงอ่ะ
น้ำอ่ะ
้
ตึกหยกสูงๆอ่ะเออ
ของอิตาเลียนที่ก็เจาะรถไฟฟ้าน่ะ
ใช่
ก็คือกลับมาทำงานได้ตามปกติ
เออ
ใช
เลย
จ้า
่
โอ
เจาะอุโมงค์อุโมงค์ใต้ดินอ่ะ
้
ลูกได้ทำงานตามปกติแล้วคือไปบ้างหมอนัดก็ไป
อืม
เดี๋ยวนี้ไปรักษาละ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ให้ประคำเริ่มเริ่มไปรักษาแล้วห่างหมอไป
อ่ะ
กี่ปี
เจ็ดปี
เจ็ดปีพอแกมาทำงานที่นี่แกมารู้จักอาจารย์ แกก็เริ่มตั้งสติตั้งอะไรแกก็เริ่มมีเงินนิดๆหน่อยๆตอนนี้ก็ให้แกไป
อืม อืม อืมแบบ
รักษาตัวแกละก็ไปตรวจร่างกาย ว่ามันหมดหรือยัง
มันเป็น
ในมะเร็งเนี่ย
หมอให้ไปตรวจไปเอ็กซเรย์มาแล้ว
ใช่ไหมพอพอเรามาเจออาจารย์แล้วชีวิตดีขึ้น
อืม
ก็คือตอนเนี้ยก็เชื่ออาจารย์กู้กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
อืมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นแหละ
ร้อยเกินเลยใช่ไหม
เออใช่นะ
เราก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาคิดยังไงแต่
อืม
ค่ะ
เรา
อืม
คนสวนที่อยู่นันทวันคิดอย่างนี้เพราะว่า
อืม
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 ท่านไม่เคยเอาเรียกร้องตังค์มีแต่ให้
แม่
อ่า
บาทหนึ่งก็ไม่เรียกร้อง
เออ ไม่เรียกร้อง
เออมีแต่ช่วยกับช่วย
แต่ว่าถ้าพวกป้าสองคนเนี่ยป้าคำกับป้าจิ๋มเนี่ย่
อืม ใช
ค่ะ
ถ้าพูดไม่เป็นความจริงสิ่งที่พูดไปเรื่องพระอาจารย์อาจารย์เนี่ยนะ
เออ
ค่ะ
อืมใช่
ขอให้มีอันเป็นไป
ใช
สามวันเจ็ดวันแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงขอให้ป้ากับป้าคำร่างกายแข็งแรงทำงานที่นี่ต่อไป
่ ใช่ ใช
ไม่ขออะไรไม่อยากรวยแล้วเพราะมันไม่รวยแล้ว
่ อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงที่อาจารย์ดูแลเราเนี่ย
อืม ใช
แค่นั้นแหละ
่
อืม
เพราะว่าหลวงปู่ทองเนี่ยเรารู้จักก็ก็อาจารย์บอกเราสวด
ใช่
อืม
มนต์เราก็เรียกหา
ใส่บาตรเราก็เรียกหาทุกวันวันอาทิตย์นะใส่บาตรอ่ะ
อืมเราก็เรียกหา แต่เราไม่รู้หรอกว่าท่านรูปร่างเป็นแบบไหนเราไม่เคยเห็น
ใช่ ใส่บาตรเราก็เรียกทุกวัน
แต่เรารู้แต่หลวงปู่ทองแล้วก็หลวงปู่ทอง
เออ เราเรียกทุกวัน
จ้ะ ไม่รู้
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะสาบงสาบานกันขนาดนี้แล้ว
ไม่รู้แหละ กล้ากล้าพูดกล้าพูดต่อหน้าฟ้าดินเลยแหละ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็ช่าง
กล้าพูดไปอันไหนไม่จริงขอมีอันเป็น
เออ
อืม
ไปแต่ถ้าพูดจริงขอให้ร่างกายสองคนสุขภาพแข็งแรงแค่นี้พอ
อืม อันนี้จริงความจริงจนอายุเท่านี้ไม่เคยมีใครให้เลยมีแต่เขาเอาของหนู แต่มาที่นี่มีแต่ให้กับให้หนูภูมิใจมากที่ได้เกิดชีวิตใหม่กับลูกชายเพชรศักดิ์กิ่งแก้วและแม่คำมาจากเพชรบูรณ์นะแม่ไม้กำพร้าด้วยแม่ติ๋มนี่แหละดึงมาถ้างั้นหนูไม่ได้เกิดที่นี่
เดี๋ยวก็
ขอบคุณมากๆเลย
จริง ได้ท่านทุกอย่าง
สาธุ
ส
ใช่
ลุงพลให้ค่
าธุ
ใ
ะ
สา
ช่
หลังจากที่ฟังพี่คำกับพี่จิมไปแล้วเคสนี้เป็นเคสที่แบบฝนเกือบน้ำตาไหลอ่ะเพราะเขาแบบพูดออกมาจากใจจริงจริงๆเลยอ่ะ คือเคสเนี้ยมันกลายเป็นว่าอาจารย์ไปช่วยเหลือชีวิตเขาเลยอ่ะจากคนที่ อยากตายเคยคิดจะฆ่าตัวตายไปแล้วอ่ะแล้วดึงเขากลับมาไม่ให้เขาคิดฆ่าตัวตายได้ลูกเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ฝากถึงคนทางบ้านหน่อยได้ไหมคะคนที่แบบกำลังเจออะไรแบบนี้อยู่
ได้ครับคือทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำด้วยความเมตตานะครับ ทุกคนเนี่ยมีจิตใจเอื้ออาทรเมตตาเขาเนี่ยนะฮะมันเป็นบุญกุศล ผมเจอหลายเคสแล้วครับบางคนเนี่ยโดนมาเกือบยี่สิบปี เขาจะฆ่าตัวตาย นะอากูผมพามาเองเข้ามาบ้านผมนี่เขาอ้วกเลย นะแล้วผมช่วยเขาไม่เกินสามครั้ง จากที่เขาคิดฆ่าตัวตายเขาโดนมาเกือบยี่สิบปีโดนของนะเขาทำใส่ของเขา รักษาเขาหายครับทุกวันนี้ก็ยังนั่นอยู่แล้วเขาดีขึ้นมามากเลย นะครับเคสเนี่ยเดี๋ยวว่าถ้าผมเจอเนี่ยผมจะมาให้สัมภาษณ์ดูนะครับ คือผมฝากทุกคนนะครับที่ชมรายการเนี่ยลองลองนะครับเปิดใจให้กว้างนิดนึงนะครับ ลองมาดูนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพ และลองมาพิสูจน์กับผมดูว่าสิ่งที่ผมทำเป็นยังไงจริงไม่จริง ผมต้องการช่วยเหลือคน คนที่เขาตกทุกข์ได้ได้ยากไปโดนของพวกนี้เยอะมากโดยที่เขาไม่รู้ตัว เหมือนเคสเนี่ยคนสวนเนี่ยไปเอาสิ่งที่เขาไม่ดีมาสร้างเป็นศาลแล้วเป็นผีทั้งนั้นจนแฟนผัวก็ตายลูกคนเล็กก็ตาย ลูกคนโตอยู่ห้อง ไอ ซี ยู จนตัวเขาเนี่ยจะเป็นบ้าแล้วนะฮะพอดีมาเจอหัวหน้าที่ผมเคยช่วยเขา พระผมรู้ผมก็ช่วยเขา แล้วผมไม่ได้เก็บตังค์อะไรเขาเลยผมมีแต่ให้เขา คือพวกเนี้ยมันเป็นกุศลนะ ที่ผมทำอย่างเงี้ยผมตอบแทนให้ครูบาอาจารย์ผม ผมต้องการให้ช่วยเหลือคน นะฮะครูบาอาจารย์ผมได้กุศลปู่อาจารย์เจกก็ได้กุศลผมก็ได้กุศล มาสิ่งนี้ที่ได้ได้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผมฝากไว้ทุกคนนะครับมีอะไรเนี่ยสงสัย ถามมาในรายการได้ผมช่วยได้ผมช่วยเลยครับไม่ต้องกลัวครับที่นี่ไม่มีมิจฉาชีพไม่ได้หลอกลวง
ฝนเจออาจารย์ตั้งแต่ อี พี หนึ่งพร้อมกับทุกคนค่ะฝนไม่ได้เจออาจารย์มาก่อนหน้านี้เลย และฝนก็เริ่มสงสัยไปพร้อมกับทุกคนค่ะจนวันนี้มา อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ฝนเริ่มเชื่ออาจารย์ค่ะฝนเชื่อในความดีของอาจารย์ที่เขาแบ่งปันให้กับทุกคนทำทานให้กับทุกคนช่วยเหลือทุกคนค่ะ <coughs> ยังไงก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะคิดแบบไหนแต่ว่าจงเชื่อในการทำความดีนะคะทุกคนและถ้าใครอยากจะปรึกษาอาจารย์กู้อยากจะขอคำแนะนำหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะไร สามารถสแกนด้านล่างได้เลยค่ะ ตรง ไลน์ คิว อาร์ Code ของเรา หรือจะติดต่อมาใน YouTube Facebook TikTok ได้เลยนะคะ ทางทีมงานยินดี support ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามชมรายการเรา ขอบคุณอาจารย์กู้มากค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามทุกๆแพลตฟอร์มของเราด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ